เอาตรงๆนะ ถ้าไม่ได้อยากผอมเลื่อนผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ ไม่ได้ว่ากันค่ะ แต่ขอคุยกับคนที่อยากผอมพร้อมเปิดใจนะคะ ทานมาหลายยี่ห้อไม่เห็นผลกินมาหลายตัวไม่เห็นผลอยากให้หยุดที่ตัวนี้ค่ะ เพราะตัวนี้เห็นผลจริงการันตีค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำชงของหนูนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด หก รสชาติค่ะ กาแฟโกโก้นมชมพูชาเขียวชาไทยและน้ำผักทานเองเห็นผลจริงกล้าบอกต่อค่ะ เพราะตัวนี้ทานจริงทานต่อเนื่องนะคะ หนึ่ง เดือนน้ำหนักลดไป เจ็ด กิโลค่ะ ทานต่อเนื่อง สาม เดือนน้ำหนักหายไปถึง ยี่สิบ กิโลค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำชงที่เป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งห่อใหญ่แบบนี้นะคะ สารสกัดอัดแน่น สามสิบ กว่าชนิดค่ะ หนึ่งซองเนี่ยแค่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ แคลเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ปกติแล้วห่อละ ยี่สิบห้า ซองขายอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ซื้อ หนึ่งแถม สอง ค่ะ ให้ สองห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนูแถมวันนี้ให้อีก หนึ่งห่อค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่แถมฟรีค่ะ รวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ ซองแบบนี้ พี่ไม่พอใจรสชาตินี้เลือกรสชาติได้นะ กาแฟโกโก้นมชมพูชาเขียวชาไทยและน้ำผักพี่เลือกได้เลยค่ะ เลือกรสชาติที่ชอบได้เลย แต่แนะนำเป็น สอง รสชาตินี้เพราะว่าครอบคลุมและดูแลครบเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โปร ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนูจำกัดจำนวนเพียงแค่ ห้าสิบ เซตสุดท้ายเท่านั้น ดังนั้นพี่ขาถ้าสนใจอยากผอมจริงๆ อยากลดน้ำหนักจริงๆ ไม่ควรพลาดโปรนี้เลย พิมพ์สนใจไว้ใต้โพสต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินทักกลับค่ะ